พี่ จะรีบเคลียร์เรื่องบ้านให้เรียบร้อย แล้วพี่ จะรีบกลับมารับกวางไปอยู่ด้วยนะ
ค่ะพี่บอย
กวาง มื้อเที่ยงเนี้ย ไปกินข้าวกับพี่ต้นนะ
กวางไม่ว่างหรอกนะคะพี่ต้น
ไม่ว่างหรือไม่อยากไปกันแน่
ไปตามตื้อไอ้กวางมาทำไมพี่
รักและคิดถึงมันมากสินะ ถึงต้องไลน์หากันตลอดเวลาขนาดนี้
นี่ พี่คิดที่จะทำอะไรฉันอะ
ก็พี่เคยบอกกวางแล้วไง ว่าพี่รักกวาง
พี่ต้นทำไมพี่ต้นถึงไม่ยอมเข้าใจฉันสักทีอะ ก็ฉันเคยบอกกับพี่ไปแล้วไง ว่าฉันไม่เคยรักพี่เลย
ผมว่าพี่ทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะพี่
ผู้ชายอย่างพี่ไม่คู่ควรที่จะเป็นผัวใครทั้งนั้น เก็บกระเป๋าแล้วออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป
ดูแลตัวเองดีนะกวาง
พี่บอยก็เหมือนกันนะคะ
พี่ จะรีบเคลียร์เรื่องบ้านให้เรียบร้อย แล้วพี่ จะรีบกลับมารับกวางไปอยู่ด้วยนะ
ค่ะพี่บอย
พี่บอย ฉันคิดถึงพี่บอยเหลือเกิน ทำไมพี่บอยต้องจากฉันไปด้วย
กวาง มื้อเที่ยงเนี้ย ไปกินข้าวกับพี่ต้นนะ
กวางไม่ว่างหรอกนะคะพี่ต้น
ไม่ว่าง ไม่ว่างหรือไม่อยากไปกันแน่ <laughs> นี่กวาง ถามทีเถอะ ไอ้บอยมันตายไปตั้งนานแล้ว ทำไมอ่ะทำไมกวางยังคิดถึงมันอยู่อ่ะ ฮะยังตัดใจจากมันไม่ได้สักที
กวางไม่มีวันลืมพี่บอยได้หรอกนะคะพี่ต้น พี่ต้นก็เหมือนกันนะคะ อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ คิดถึงความรู้สึกของแป๊กบ้างนะคะว่าจะรู้สึกยังไง
กวางก็รู้นี่ ว่าพี่ต้นไม่ได้รักแป๊ก แป๊กอะ เขาวางแผนจับพี่เอง
แต่ยังไงพี่ก็เป็นผัวเมียกันแล้วนะคะ กวางขอตัวก่อนนะคะ
เอ้าว้า ทำไมเองมานั่งเศร้าอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย
กลุ้มใจอะป้า ลูกมันไม่เรียกผมว่าพ่อแล้วอะ
เอ้า แล้ว ทำไมลูกเองไม่เรียกเองว่าพ่อวะวา
ก็วันนั้นผมมาไปบอกมันว่า ถ้ามึงสอบไม่ได้ครั้งนี้นะไม่ต้องมาเรียกผมว่าพ่อ พอมันไปสอบ มันกลับมาผมก็ถามมันว่าผลสอบเป็นยังไงบ้างลูก มันก็ตอบว่า ใครลูกมึง
สมแล้ว เองเสือกไปสัญญาบ้าบออะไรเห็นไหม มันคงสอบตกอ่ะ มันถึงได้ ไม่เรียกเองว่าพ่อไงโอ๊ยไม่คุยกับเองละไร้สาระ <laughs> ป้าไปทำงานดีกว่า <laughs> ไม่เรียกว่าพ่อ
เฮ้ย อ่ะพี่ต้น พี่มาก็ดีละฉันมีเรื่องอยากจะถามพี่หน่อย
อะไรถามอะไร
พี่ ไปตามตื้อไอ้กวางมาทำไมพี่
เอา
ผมว่าพี่ทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะพี่ พี่มีไอ้แป๊กเป็นเมียอยู่แล้วนะพี่ และไอ้แป๊กมันจะคิดยังไง พี่ไปตามตื้อไอ้กวางแบบเนี้ยมันไม่ดีเลยนะพี่
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะว่าฉันเนี่ยรักกวาง แล้วอีกอย่างผู้หญิงร้อยทั้งร้อยนะอยู่คนเดียวได้ไม่นานหรอกยังไงก็ต้องแพ้ลูกตื้อฉัน <laughs> เพราะว่าน้องกวางเนี่ยเข้าใจอ่อน
นี่พี่ ที่ฉันพูดน่ะ ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะแค่อยากจะเตือนพี่เฉยๆฉันว่านะพี่นะ รักคนที่เขารักเราดีกว่านะพี่ พี่จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังไง
แต่ฉันไม่ได้คิดแบบแกเว้ย ฉันเนี่ยต้องอยู่กับคนที่ฉันรักเขามากๆเท่านั้น <laughs> ไปดีกว่า ขายดีๆนะ
กาแฟกาแฟ
รักและคิดถึงมันมากสินะถึงต้องไลน์หากันตลอดเวลาขนาดนี้
ก็ใช่น่ะสิ แป๊กก็รู้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอว่าพี่รักกวาง
แล้วกวางมันรักพี่บ้างไหม ฉันเห็นมีแต่พี่รักมันงมงายข้างเดียวอยู่แบบนี้ พี่ทำอะไรพี่ไม่เห็นใจฉันบ้างเหรอฉันเป็นเมียพี่นะพี่ต้น
เมียที่พี่รับผิดชอบเพราะความจำเป็นอย่างนั้นเหรอ ฮะ <laughs> นี่แป๊ก จะเมื่อไหร่เนี่ย ยังไงพี่ต้นก็ไม่เคยคิดจะรักแป๊กเลยนะจะบอกให้ จำเอาไว้ด้วย <laughs>
คุณต้นคะ คุณต้นเรียกดิฉันมามีอะไรเหรอคะ
นี่โม ฉันก็ช่วยเธอมาหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งเนี้ย ฉันอยากให้เธอเนี่ย ช่วยฉันบ้าง ว่าไง จะช่วยหรือไม่ช่วย
คือว่า มันจะดีเหรอคะคุณต้น ฉันกลัวว่า
ก็แล้วแต่นะ ถ้าครั้งต่อไปเนี่ยเธอเดือดร้อนอะไร มาขอให้ฉันช่วยเนี่ย ฉันอาจจะปฏิเสธก็ได้
ได้ค่ะ ฉันช่วยคุณต้นก็ได้ค่ะ ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
เอ้าโม ว่าไงแก
กวาง แกมารับฉันที่บ้านหน่อยสิ ฉันปวดท้องมากเลยอะ แกมาพาฉันไปหาหมอหน่อยนะ
เออได้เดี๋ยวฉันรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะแก โม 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 แกอยู่ไหนอะ โม พี่ต้น ทำไมพี่ถึงมาอยู่ที่นี่อะ แล้ว โมไปไหนอะ
โมก็ไปทำงานของเขาปกติ
นี่ พี่คิดที่จะทำอะไรฉันอะ
ก็พี่เคยบอกกวางแล้วไง ว่าพี่รักกวาง
พี่ต้นทำไมพี่ต้นถึงไม่ยอมเข้าใจฉันสักทีอะ ก็ฉันเคยบอกกับพี่ไปแล้วไง ว่าฉันไม่เคยรักพี่เลย โอ๊ย
นี่กวาง นับตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไป เดี๋ยวกวางก็รักพี่ต้นเองแหละ
ถึงพี่จะทำอะไรฉันน่ะ พี่ก็ได้ไปแต่ตัวของฉันไปเท่านั้นแหละ เพราะหัวใจของฉันน่ะ เป็นของพี่บอยคนเดียวเท่านั้น
ถามจริงเถอะนะ ไอ้บอยอ่ะ มันมีดีอะไร ฮะ มันตายไปแล้ว กวางยังรักมันอยู่อีกเหรอ ฮะ
ก็มีเหมือนกับที่พี่ไม่มีไงพี่ต้น พี่บอยอ่ะ เขารักฉัน และให้เกียรติฉันเสมอ ไม่เหมือนกับพี่อ่ะ ดูสิดูสิ่งที่พี่ทำกับฉันตอนนี้สิมันคืออะไร พี่กำลังจะทำร้ายฉัน เอาเลย ถ้าพี่อยากจะทำอะไรก็เอาเลย เพราะยังไง ฉันก็สู้แรงพี่ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ ทำเลยสิทำเลย
โถ่เว้ย เฮ้ย มันต้องเป็นแบบนี้วะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรของแป๊กเนี่ย
ฉันจะเลิกกับพี่ ต่อให้ฉันรักพี่มากแค่ไหนแต่ฉันก็รับไม่ได้กับพฤติกรรมเร็วๆของพี่หรอกนะ โมมันโทรมาบอกฉันหมดแล้วว่าพี่บังคับให้มันหลอกกวางมาให้พี่อะ ทำไมพี่เลวแบบนี้อะพี่ต้น รักจนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ฉันเสียดายที่รักคนอย่างพี่ ต่อไปนี้ฉันจะตัดใจจากพี่สักที
แป๊กพี่ต้นขอโทษนะ แป๊กนะ พี่ต้นผิดไปแล้ว พี่ต้นรู้แล้วว่าพี่ต้นควรจะรักใครและที่ผ่านมา พี่ต้นมัวแต่คิดว่าพี่ต้นต้องอยู่กับคนที่พี่ต้นรักเท่านั้นน่ะแต่ตอนนี้พี่ต้นรู้แล้ว ว่าพี่ต้นควรรักควรอยู่กับคนที่รักพี่ต้นมากกว่า แป๊ก เราเริ่มต้นกันใหม่นะแป๊กนะแป๊ก
แก้วที่มันแตกไปแล้วไม่มีใครเขาเก็บเอาไว้หรอกพี่ต้น เพราะมันไม่มีประโยชน์ แก้วที่มันแตกอย่างพี่อะมันสมควรไปอยู่ในถังขยะ ผู้ชายอย่างพี่ไม่คู่ควรที่จะเป็นผัวใครทั้งนั้น เก็บกระเป๋าแล้วออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป บอกให้ไปไงแล้ว เชิญ
ไปก็ได้
กาแฟกาแฟ กาแฟ คัดโอเค ไม่ต้องแล้วพอแล้วพอแล้วสมมติดูก่อนแล้วก็ออกลองข้ามดู
ไม่ต้อง